สวัสดีครับ ช่อง FUN Fishing Channel นะครับวันนี้แกะกล่องเจ้ารอกตัวใหม่ล่าสุดจากค่ายของ BEARKING นะครับรอก bait รุ่น Yuri DC นะครับ Limited นะครับนี่นะครับผมรุ่น Limited รอก DC bait casting ตีเหยื่อปลอมทรงหยดน้ำ DC ตัวแรกจากค่ายของ BEARKING นะครับราคา พัน ต้นๆนะครับไปดูภายในเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม คู่มือไดอะแกรมนะครับถุงใส่รอกนะครับตัวรอกนะครับอยู่ในกล่องสวยหรูเลยนะครับ BEARKING นะครับ Yuri DC นะครับนี่นะครับ knob อลูแต่งจากโรงงานนะครับ body คาร์บอนนะครับนี่นะครับ อ่าระบบ DC ปรับหน่วงมีไฟ LED ด้วยนะครับ ปรับหน่วงได้ถึง ยี่สิบ ระดับนะครับผมอ่ากำลังเบรก ห้า กิโลกรัมลูกปืนห้าบวกหนึ่งนะครับสาย PE นะครับนี่นะครับสาย PE หนึ่งจุดสอง ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร PE หนึ่งจุดห้า ได้ ร้อย เมตรนะครับระบบ DC คลิกเสียง นี่สตาร์เด็กมีคลิกเสียงสตาร์เด็กแต่งเลยนะครับคลิกเสียงใสๆเลยนะครับแล้วก็คลิกเสียงปลาลาก อ่านะครับเฟืองอัปเกรดใหม่เป็น จี วัน นะครับแข็งแรงขึ้นกว่าเฟืองรุ่นเก่าๆที่เป็นอัลลอยนะครับหมุนนิ่มลื่นมือมากนะครับผมมาจัดสเปคมากันแบบเต็มๆครบๆเลยนะครับจะบอกว่า spool หมุนลื่นมากๆนี่นะครับ ลื่นมากเลย spool นะครับ นี่นะครับ DC อยู่ตรงนี้นะครับพอหมุนแล้วเดี๋ยวมีไฟนี่เห็นไหมครับเห็นไฟไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ นี่มีไฟนะครับผมนะครับ น่าใช้มากๆนะครับน้ำหนักเบาหนึ่งร้อยห้าสิบแปดกรัมนะครับผมนี่เลยนะครับกับ BEARKING YURI-DC สองพันยี่สิบห้า ตัวใหม่ล่าสุดนะครับอย่าลืมไปซื้อกันนะครับ